ถ้าหากว่าพูดถึงพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแล้วนะคะ มาตราที่สำคัญก็คือมาตรา 7 แล้วก็มาตรา 9 ใช่ไหมคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาเจาะลึกในมาตรา 9 วงเล็บ 8 ค่ะ เพราะว่าจะพูดถึงเรื่องของมาตรฐานความโปร่งใส แล้วก็ตัวชี้วัดความโปร่งใสนะคะ และดิฉันก็มีคุณไกด์นะคะ มาช่วยให้ข้อมูลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณฟิล์มครับ ข้อมูลข่าวสารตามเกณฑ์มาตรฐานความโปร่งใส และตัวชี้วัดความโปร่งใสของหน่วยงานรัฐ มีด้วยกันทั้งหมด 6 ด้านครับ ในแต่ละด้านเนี่ยก็จะมีข้อย่อยที่แตกต่างกันออกไปครับ ในตอนนี้เราจะมาพูดถึงด้านที่1ครับ ซึ่งด้านที่1เนี่ยก็คือจะเป็นข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการจัดหาพัสดุ มีทั้งหมด 8 ข้อย่อยครับ ข้อที่1นะครับก็จะเป็นกฎหมายระเบียบข้อบังคับที่เกี่ยวกับการจัดหาพัสดุ เช่น พระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้าง มติคณะรัฐมนตรี และกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง เช่น กฎหมายว่าด้วยการกระทำผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาครับ ข้อที่2ครับ ก็คือเป็นแผนการจัดหาพัสดุ หรือแผนการจัดซื้อจัดจ้างประจำปีของหน่วยงานครับ ข้อที่ 3 คือรายงานการขอซื้อขอจ้าง เอกสารสอบราคา และเอกสารประกวดราคาตามมาตรา 9 วงเล็บ 8 และหลักเกณฑ์ในการพิจารณาตัดสิทธิแต่ละโครงการหรือรายการ หรือเอกสารประกอบการเสนอราคาครับ ต่อไปข้อที่4นะครับก็จะเป็นผลการจัดหาพัสดุในแต่ละรายการหรือโครงการ ได้แก่ประกาศผลการจัดซื้อจัดจ้าง และรายงานผลของคณะกรรมการจัดหาพัสดุครับ ในส่วนข้อที่5นะครับก็จะเป็นสรุปผลการจัดหาพัสดุในรอบเดือนตามมาตรา 9 วงเล็บ 8 หรือเรียกว่ารายงานผลการจัดซื้อจัดจ้างรายเดือนแบบสคร1ครับในส่วนข้อที่6นะครับก็จะเป็นรายงานผลจัดหาพัสดุในรอบปีงบประมาณ และรายงานการประเมินผลการจัดหาพัสดุตามแผนการจัดหาพัสดุในแต่ละปีงบประมาณครับในส่วนข้อที่7นะครับก็จะเป็นรายงานของผู้ควบคุม หรือผู้ตรวจสอบภายในในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการจัดหาพัสดุของหน่วยงานถ้าหากมีครับ และข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่8ครับก็จะเป็นรายงานอื่นที่เกี่ยวข้อง เช่น รายงานหรือผลการตรวจสอบของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินถ้าหากมีครับ
โอ้โห รายละเอียดเยอะเหมือนกันนะคะคุณไกด์เพราะฉะนั้นเนี่ยปริมขออนุญาตสรุปก็แล้วกันนะคะ ถ้าหากว่าอยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องของเกณฑ์มาตรฐานความโปร่งใส ของการจัดซื้อจัดจ้างนี่นะคะ ก็จะต้องรู้เรื่องของกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ แผนการจัดหาเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการจัดซื้อจัดจ้าง รวมถึงรายงานผล แล้วก็สรุปผลใช่ไหมคะ
ถูกต้องนะครับ
เอาแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้ตอนที่ 1 จบไปแล้ว ส่วนตอนหน้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร ไปติดตามกันเลยค่ะ